ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ในเกม อาร์ โอ วี อยู่กับผม Prisoner เก้าสี่ห้า อยู่ในตัว Mortos เล่นเป็น โลม ทำไงดีวะเนี่ย เปลี่ยน เปลี่ยนอันเนี้ย สนับสนุนป้องกัน นี่ไง บัฟ เอามา โลมก็โลมดิ กลัวอะไรอ่ะ เคยกลัวที่ไหนอ่ะ โลมก็โลมเดี๋ยวครับ เออ เต็มหัวเลย ปักฮานี่ เอาดิ โลมก็โลมดิ เฮ้ย กลัวตรงไหนอ่ะ กลัวที่ไหนอ่ะ เฮ้อ เอาดิ เราดูดเลือดได้อ่ะ ดูดเลือดได้เนาะ ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนนะครับ รถสิบล้อวิ่งผ่านเยอะแยะเลย ขออภัยเด้อ เฮ้ย นึกว่าลืมเปิดเสียง ขออภัยเด้อ เอาเว้ย เอา เอา เอาเว้ย ขออภัยเด้อ เออ เฟิร์สบัตรเว้ย ขออภัยเด้อ ขอเลือดหน่อยเนอะ ขออภัยเด้อ เอาเลนกลางโดนแล้วน่ะ ขออภัยเด้อ มันไม่แหลมมาเลยเพื่อนๆ อืม น่าโดนจริง เอาเฮ้ย นาตาย่าเลนกลางมึงโดนแล้วน่ะ โถมเหรอ เออ เออ กูโดนอีกแล้ว โอ้โห ไป เอาใหม่ เรายังไม่หนามาก มันเป็นได้ ออฟอะ ออฟอะเป็นได้ ตอนนี้ยังไม่หนามาก เอาเชียแล้ว นาคอสกูตาย ฮึบ โอ้ยุงกัด ออกกันเวท เป็นของอีกแล้ว อ้าวมันอะไรล่ะ กดผิด เอานี้มาไว้นี่ เอาดิ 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 หือ โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว ใครเด้งเลือดให้ โห ถอยก่อนเลย โห ฝั่งนู้นเขาก็แน่นเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย เกือบ เกือบ ถอยก่อน ถอยก่อน นี่มาพร้อมกับสกินเบสบอล ตีให้หน้ายู่เลยทีเดียวเชียว หนานักเหรอ มึงหนานักเหรอ อืม เอาดิ เอาดิ มึงหนานักเหรอ ใจเย็น โมทอนไม่ได้หนาขนาดนั้น โอ้ โดนอีกแล้ว เชลอะไรมาวะ ฮิวเหรอ รองเท้า เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว มันโดนอีกแล้ว ถอยก่อน ถอยก่อนเพื่อน ว้าย วุ่นวายแท้เว้ย เนี่ย ยอนแม่งเดินแหลมมากเลยเนี่ย อืม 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 เทลอยู่ไหนเทล เออ เอา โดนฟิลเดอร์ซันอัดหน้าแล้ว นาตาย่าชอบทิ้งกลางเหรอวะ ทำไมชอบทิ้งเลนนะ ต้องปล่อยแล้วต้องปล่อยแล้ว ทำไมชอบทิ้งเลนวะเล่นอะไรกันเนี่ย โหถอยดีกว่า ไม่ได้ถึกขนาดนั้นโมทอส ไม่ได้หนาขนาดนั้น เนี่ยต้องเอาเลตเตอร์แล้วนะ ลอยลอยหน้าลอยตาเกินไปแล้ว หืมนาคอสกูโดนแล้ว นาคอสยังไง อือหือ โอ้ทีมทิ้งเลนอีกแล้วอีกแล้วจ้า ไม่ดีเลยนะเล่นทิ้งเลนกันแบบเนี้ย หมดทีมกันเร็ว อ้าวเก็บไปสองเว้ย กันบ้านยังไงดีวะเนี่ย ซานิดยืนเลนเนี่ยนะ คิดได้ไงเนี่ย ต้องวาร์ปหลอกเตือนเอา ซานิดยืนเลนคิดได้ไงครับเนี่ย เข้าใจสายเล่นไฟเตอร์ก็ควรจะแบบ เอาเอาตัวอื่นมาไม่ดีกว่าหรอ มาทำเกมได้เยอะกว่า แบบนี้มันไม่มีผลอะไรเลยนะ ถ้าไม่เกิดจริงก็แพ้ ดันคีย์ไปสูงที่สุดแล้วกัน เออ เอา ทำเกมให้เพื่อนลอยบ้านเอา ทำเกมให้เพื่อนเล่นง่ายๆแล้วกัน อืม ดันให้สูงที่สุด โดนละ นาคอสลอยบ้าน แจม เฮ้ย โหนิดเดียว ได้เว้ย โอเค พลิกละ โดนล็อกเว้ย เอายืนให้ขนาดนี้แล้วเพื่อน เอา เป็น damage เวท เอา เผาได้ เออ สวย เอา เอา เอาตีบ้าน เอา สวย สวยมาก เอา เอ็ม วี พี ไปหนึ่งทีไป